สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้าแปดแปดจะมาเล่นเกม Dragon hacth นะครับทุกคน ซึ่งเป็นเกมจากค่าย พี จี นะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ทุนหมื่นแปดแปดร้อย bet แรกสิบบาทไปอัมอัมยังไงเพิ่มเป็นสามสิบครับ อืมยังนิ่งอยู่ ปั๊บ อืมยังนิ่งอยู่ครับ อืมแปลกๆ นี่ครับหกบาทมาแล้ว แล้วต่อด้วย นี่อีกเก้าบาท ต่อไหมอ่าอีกสิบห้าบาทครับ ต่อสวยๆ มาแล้วมังกรเขียวตัวแรก ปั๊บ หกสิบบาทครับ ต่ออีกสามสิบบาท มาต่อสวยๆ นี่ครับเก้าสิบบาท อืมอีกสี่สิบห้าบาท สวย อีกหกบาทครับ อ่ามังกรฟ้ามาแล้วครับ สวยแล้วอย่างนี้ สบายใจครับร้อยสามสิบห้าบาท อีกสามสิบบาท ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบหกบาทครับ มาเพิ่มเป็นห้าสิบ ยังไง ยังไงดี ขอเน้นๆ ลดมาเหลือสามสิบครับ ปั๊บสามสิบบาท มาแล้ว ไปต่อนะ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับสิบสองบาท อีกสิบห้าบาท มาแล้วครับมังกรเขียวหกบาทครับ สวยหกสิบบาท ต่อไหมอ่าอีกสามสิบบาทครับ ปั๊บทั้งหมดร้อยยี่สิบสามบาทนะมันเป็นห้าสิบเลย ยังไง ปั๊บ ปั๊บ อืม สวยครับผมสี่สิบห้าบาท ไปกันต่อ มาห้าสิบบาทครับ ไม่ต่ออีกแล้วนะ อ่ายี่สิบห้าบาทครับ สวย น่าเสียดาย ของจริงหนึ่งร้อยบาท อีกเจ็ดสิบห้าบาทครับ ต่อไหม มาแล้วมังกรมาอีกแล้ว สวยแล้วอย่างนี้หนึ่งร้อยบาท ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ มา เริ่มเฟี้ยวสิบบาท ปั๊บ ยังไง ยังไง สิบบาทครับ ต่อด้วย นี่อีกสิบห้าบาท หัวใจ อืม ไม่เข้าครับ ทั้งหมดยี่สิบห้านะเมื่อกี้ มา ขอเน้นๆหน่อย ยังไงดี สิบบาทครับ ปั๊บ อืม ไม่ต่ออีกแล้ว มา ยังไง สวย ยี่สิบห้าบาท ต่อไหม เอ้า ห้าสิบบาทครับ อื้อหือ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าบาทนะ มังกรไม่มาเลย เอ้า นี่ครับ สวยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วต่ออีก ยี่สิบห้าบาท มาครับ อีก ยี่สิบบาท มังกรเขียวมาแล้ว รออยู่แล้ว อีก สิบห้าบาทครับ ปั๊บ มา มังกรมาแล้ว ต่อไหม อื้อหือ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ไม่ต่อนะ น่าเสียดาย นี่ครับ มาอีกแล้ว หกสิบห้าบาท อีก เจ็ดสิบห้าบาท มังกรเขียวมาอีกแล้ว มาอีก ยี่สิบบาท ต่อหน่อย ปั๊บ ปั๊บ ยังไง อื้อหือ ไม่เข้าครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบบาท แม่ น่าเสียดายนะเมื่อกี้ อืม สามสิบบาทครับ อีก ยี่สิบห้าบาท ยังไงดี อีก ยี่สิบห้า ต่อมา มังกรมารอแล้ว มังกรว่าไง มังกรเขียวว่าไง นี่ครับผม โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ อีก หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะ มังกรน้ำแข็งมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เต็มหน้า สองร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วบวกมาอีก ยี่สิบห้าบาท หัวใจมาต่อ สามสิบบาท นี่ครับ มังกรไฟมาแล้ว หัวใจเต็มหน้า สี่สิบห้าบาทกับ ยี่สิบบาท เป็น หกสิบห้า ครับ ใส่มาอีก ยี่สิบห้า บาท อื้อหือ ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเลยครับ แม่ น่าเสียดาย มังกรตัวสุดท้าย แม่ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ สิบบาท ต่อไหม อีก ห้าสิบบาท อื้อหือ ครับ ยี่สิบบาทครับ อืม ยังไง มา สิบบาทครับ ปั๊บ มาต่อ อีก ห้าสิบบาท ต่อไหม อืม สิบบาทครับ อื้อหือ ทั้งหมด หกสิบบาทครับ มา ยี่สิบบาท อุ้ย ยังไง หนักๆหน่อยลูก อืม ยี่สิบบาทครับ ลงมาสวยๆ อื้อหือ ปั๊บ ยังไง เน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อย อื้อหือ ยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งอยู่ยังไง อืม มาแล้วครับผม ห้าสิบห้าบาท นี่ครับ เต็มหน้า ร้อยห้าสิบบาท มังกรรอแล้ว หนึ่งร้อยบาท มังกรมาแล้ว สวยแล้วอย่างนี้ นี่ครับผม โอ้โห สามร้อยบาท แม่มังกรฟ้ามาแล้วครับ สวยแล้วอย่างนี้ โอ้โห เต็มหน้าครับผม หกร้อยห้าสิบ อื้อหือ อีกเต็มหน้าอีกหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แล้วต่อ โอ้โห เฟี้ยวๆ สามร้อยยี่สิบบาท นี่ครับ อีกร้อยห้าสิบ มังกรมารอแล้ว นี่ มา สวยๆ ยี่สิบห้าบาท สวยๆ โอ้ย มังกร ราชินีมังกรตื่นแล้วนะ มาแล้ว ขอเน้นๆ อุ้ย สามร้อยห้าสิบบาทครับ มาอีกแล้ว ยังไง ปั๊บ นี่ อีก สามร้อยห้าสิบ ครับ ของจริง อืม ห้าร้อยบาท ต่อไหม ยังไง ยังไง อุ้ย สวยครับ หนึ่งพัน บาท โอ้โห ของจริงนะ มา อืม ห้าสิบบาทครับ ยังไงต่อ โอ้โห ครับ น่าเสียดายครับ รางวัลก้อนโตครับ สบายใจครับทุกคน แตกอย่างนี้ โอ้โห ของจริงครับ ซุปเปอร์ครับ แตกทีเดียว สี่พันสามร้อยสิบห้า บาท เลิกเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมารีวิวเกมอะไร มาเล่นเกมอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ และฝากด้วยนะครับ กับแซมบ้าแปดแปด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ